ทดลองเป็นแฟนเพื่อน อี พี หก กติกาการทดลอง ให้พวกเขาเลือกหนึ่งคนที่เขาอยากจะไปนอนห้องด้วย โดยที่คนที่มีเพื่อนเลือกขอไปนอนห้องเขาสามารถเลือกได้ว่า เขาจะรอเพื่อนคนนั้นที่ห้อง หรือจะเลือกขอไปนอนห้องคนที่เขาเลือกเอง
ทุกคนครับ <coughs> คือตอนนี้เราทำภารกิจที่ไปเดทกับเพื่อนครบทุกคนแล้ว
หลังจากออกเดทครบห้าคน คุณต้องเลือกว่าจะชวนใครไปนอนห้อง
สิทธิ์นี้มีแค่สิทธิ์เดียวเท่านั้น
โอเคละ
ผมส่งผมไปแล้วนะครับกำลังมาลุ้นดูว่า จะมีใครเลือกเราหรือเปล่า
เลือกใครดีล่ะ ทุกคนว่าผมจะเลือกใคร ใครดีเนาะ ซุปก็ดี พี่กายก็ดี
อืม
เราก็มาลุ้นกันดีกว่าว่า ใครจะทักไลน์มาขอนอนด้วย
อืม
ผมจะไม่บอกนะครับว่าผมพิมพ์ไปหาใครบ้าง แต่เราจะมารอลุ้นกันว่าใครพิมพ์มาหาเรา
อาจจะไม่มีเลยก็ได้นะทุกคนเราอาจจะเป็นแฟนที่แย่
อืม
ผมส่งละ แต่ผมไม่บอกทุกคนหรอกว่าผมเลือกใคร
นี่แหละ
จะไปห้องโดม หรือไปหาป้อดี
เรามารอกัน อืม
กำลังรออยู่นะครับว่าจะมีข้อความอะไรมาถึงเราหรือเปล่า
มีใครจะเลือกชวนผมไปนอนห้องไหมคืนนี้ ทุกคนคือตอนนี้ผมได้ข้อความละ ต้องมีใครชวนผมไปนอนห้องบ้าง คนที่ชวนผมไปนอนห้องก็คือ
คิดว่าจะมีใครเรียกเราไหมทุกคน
จะมีใครทักมาไหมนะ
ไปห้องโดมหรือจะไปหาป้อดี
รอคำตอบอยู่ทุกคน
น่าจะไม่มีคนเลือกผมนะครับอันนี้
ตื่นเต้นนิดนึง
ให้ทายผลคืออะไร ไม่มีคนเลือกเราเลย เศร้าเลย แต่ไม่มีคนเลือกเราเลย ก็จบแล้วสำหรับคอนเทนต์นี้ทุกคน ไม่มีใครเลือกเลย เพราะฉะนั้นเจอกัน
ผมว่ามันไม่มีใครเลือกเราแน่เลย โอเคทุกคน ก็ไม่น่ามีใครทักมาจริงๆแหละ บ๊ายบายนะทุกคน
ถ้าไม่มีใครทักมาผมก็เศร้าเลย สงสัยไม่มีเสน่ห์คนไม่ชอบ เออรอรอรอดูครับ รอลุ้นว่ามีจะมีใครไหมเฮ้ย มีไลน์มีไลน์เด้งเข้ามานะครับ เราเข้าไปเข้าไปดูนะครับว่าใครทักมา เพราะผมชอบเปิดประจันนะมันมันไม่ขึ้นว่าแบบว่า มันไม่ขึ้นแจ้งเตือนว่าใครทักมา ดีใจอ่ะ เขินแล้วก็เราตอบว่าอะไรดีเขาทักมา ตอบว่าอะไรดี เล่นตัวเล่นตัวดีปะ ไม่อย่าเล่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแห้วอะเราเดี๋ยวเราเกินกินแห้ว
ไปห้องโดม หรือเราจะไปหาป้อดี
มีพี่วุฒิ เมมโม่ มีซุป แล้วก็มีพี่กาย สี่คนอ่ะทุกคน สี่คนอ่ะ โอเค หนักใจเลย ผม ไปนอนกับใครดีอะทุกคน